สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับช่อง Munich and Minnie นะครับ ในระหว่างที่เราพักในโรงแรมนะครับจะมาเปิดกล่องสุ่ม Esther Bunny มินนี่คิดว่ามินนี่จะได้ตัวไหน
Secret
ผมคิดว่าผมน่าจะได้ตัวที่ 7 นะครับ
หมายเลข7ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะครับ ผมขอเปิดนะครับ ผมยังไม่ทันเปิดเลยมันเปิดได้แล้ว
เฮ้ย
โอ้โหอย่าเพิ่ง นี่คือขนมนะครับ
จะได้ไหมอุ้ย
ได้ตัวอะไร
หมายเลข
เอาดูกล่องดิ จะโยนกล่องไปไหน
อุ้ยหมายเลข10หายากอยู่นะ
เราได้หมายเลข10นะครับ และนี่คือขนมนะครับ นี่
นี่ โอ้เป็นลายแบบนี้นะคะ
มันเป็นลาย เหมือนจะเป็น ลายตามที่เราได้นะครับ ผมได้ตัวกระต่าย แล้วมันก็เลยให้ขนมกระต่ายมานะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่เราได้อันที่10นะครับ นี่ครับ เราได้อันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ Munich and Minnie ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ขนมของ Esther Bunny เป็นรสมิ้วค่ะ อร่อยมาก
bye bye ไอตู้ ลืมรีวิวห้องไว้เลยนะครับ เพราะว่า ดึกแล้วใช่